นี่ค่ะ ยายแมวจะทำหนมไข่ปลา น้ำเต้านะคะ 3 ขีด น้ำเต้าหรือว่าฟักทอง เดี๋ยวยายแมวใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ สัก 3 ขีด แป้งข้าวเหนียว เป็นปลายังอยู่นิดนะ มะพร้าวเพิ่งทึกมีอยู่ลูกหนึ่ง มะพร้าวแก้ว ใส่ลงไปเลยก่อนนะคะ เปียกก็เติมเลยแล้ว จ้า ยายแมวใช้มือเลยนะคะ นวด เนี่ย แป้งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะไปต้มน้ำตาล ขนมไข่ปลานะคะ ตัวใหญ่ๆ ของนางแมว อยากกินมันเหนียวหรอย เหนียวหนึบอร่อย เดี๋ยวเราก็มาแลตอนยายแมวปั่นเสร็จนะคะ แป๊บ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ได้หลายตัวแล้ว เดี๋ยวยายแมวจะลงในน้ำเชื่อมเลยนะคะ นี่น้ำเชื่อมนะคะ บ้านยายแมวหาลูกตาลหายาก ผมมันไม่มีต้นตาล นอกจากใช้น้ำเต้านะคะ หรือว่าฟักทอง นี่น้ำเชื่อมนะคะ ยังน้ำเชื่อมเคลือบอีก ขั้นที่สอง เอา เริ่มลอยแล้วนะคะ แสงเปิดไม่ได้นะคะ ร้อนเกิน ลอยแล้ว เอ๊ะ แม่จะต้องเอาน้ำตาลมันแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใส่ในน้ำเชื่อมอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็เอาไปคลุกเคล้าเคี่ยวซาวเกลือ ได้อยู่นานก็นึ่งนะคะ แต่ยายแมวไม่นึ่งนะคะ เพราะว่าไม่นาน ลอยแล้ว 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 แต่ไข่ใหญ่นี่ของยายแมว ไข่ใหญ่มากเลย ไข่ปลา นี่มาตักนะคะ ตักที่ลอย เนี่ยเอาไปแช่ในน้ำเชื่อม อ๋อ อันนี้กำลังลอยนะคะ นี่ยายแมวเอามาแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวยายแมวตักไปคลุกเคล้าเลย นี่แม่จะตักยกออกคลุกมะพร้าวนะคะ มะพร้าวทึนทึก คือว่ามะพร้าวเคี่ยวนะคะ ความหวานก็พอดีพอดี เอาเสร็จแล้วนะคะ ขนมไข่ปลา ไข่ปลาน้ำเต้านะคะ เหนียวนุ่มอร่อย เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ